งานวันนี้ของเรานะครับ ลูกค้าตี turn แอร์เก่านะครับ ติดตั้งแอร์เซ็นทรัลนะครับ 12,000 BTU นะครับ Fixed Speed R32 นะครับ turn แอร์เก่านะครับแอร์กินนะครับ เครื่องนี้นะครับเมื่อวานมาตรวจเช็คแล้วนะครับพบนะครับมอเตอร์เสียนะครับมอเตอร์คอยล์ร้อนนะครับ ลูกค้าก็นะครับใช้มานานหลายปีแล้วก็ตัดสินใจนะครับ เปลี่ยนแอร์เลยนะครับกับร้านเรานะครับ ร้านเราก็รับ turn นะครับเครื่องนี้นะครับจาก 9,000 นะครับห้องเดิมนะครับห้องค่อนข้างใหญ่นะครับ แต่ลูกค้าติด 9,000 BTU ไว้นะครับเราก็นะครับเปลี่ยนเครื่องนะครับเป็น 12,000 เลยนะครับ อันนี้สภาพแอร์เก่านะครับด้านบนนะครับ ฝามีรอยแตกนะครับ ก็นี่ครับเราจะย้ายมาติดตำแหน่งนะครับหน้าโทรทัศน์นะครับ อยู่บนโทรทัศน์นะครับแล้วก็เดินเลาะผนังมาด้านหลังนะครับ ก็ช่างนะครับทีมงานก็เตรียมเครื่องมือนะครับ งานนี้นะครับ หลังจากนะปั๊มดาวเก็บน้ำยาเสร็จนะครับ เราก็รื้อคอยล์ร้อนรื้อคอยล์เย็นออกนะครับ ทีมงานเรานะครับ ก็ท่านใดสนใจนะครับตอนนี้นะครับมือ2นะครับก็นะครับลูกค้าได้เปลี่ยนกับเรานะครับ เพราะว่ามอเตอร์คอยล์ร้อนเสียนะครับครับไม่ซ่อมนะครับ แล้วก็ห้องใหญ่กว่าแอร์ด้วยนะครับ ก็ทำงานหนักนะครับ เดี๋ยวใครอยากได้แอร์มือ2เครื่องนี้นะครับ เดี๋ยวรอผมนะครับเช็คทำความสะอาดนะครับ แล้วก็รอติดป้ายราคาอีกทีนะครับรับประกันให้เลยนะครับ งานนี้ก็ตำแหน่งติดตั้งที่เดิมนะครับ ขาแขวนนะครับ เราเปลี่ยนเป็นใหม่หมดเลยนะครับ ลูกค้าต้องการตำแหน่งเดิมนะ แต่ด้านในนะครับท่อเราค่อนข้างยาวนะครับ ส่วนคอยล์ร้อนก็ขยับนะครับเซ็นทรัลแอร์นะครับ5เซนนะครับความห่างนะครับ แล้วก็ใกล้เคียงกันนะครับนิดเดียวนะครับ ก็จะมีรอยเก่านะครับก่อนเครื่องไม้เครื่องมือก็นะครับลุยนะครับ สว่านคัดยังนะครับพอดีลืมมาหัวบล็อกมานะครับ ก็เลยใช้สว่านมือนะครับ ก็นี่ครับจากที่คนละมุมเลยนะครับ เราย้ายคนละมุมห้องเลยนะครับ ก็ลูกค้าบอกว่าอยากได้ติดตั้งเปลี่ยนมุมนะครับ ก็เดินเดินให้ครับจัดให้ครับไม่มีปัญหานะครับคอยล์ร้อนนะครับ ตอนนี้กำลังวัยหนุ่มก็แรงยังเหลือนะครับ ก็แบบนี้ถ้ามีอุปกรณ์นะครับ ช่วยยกก็นะครับจะเบาแรงนะครับ ไม่ต้องกลัวปวดสันหลังปวดกระดูกปวดเลี้ยวปวดหลังด้วยนะครับ ก็นะครับแรงยังเหลือก็นะครับใช้พละกำลังก่อนเลยนะครับ ช่วงนี้ก็ท่านใดนะครับสนใจนะครับ มีแอร์เก่าอยู่แล้วนะที่ร้านยินดีรับ turn นะครับ เฉพาะลูกค้าที่ติดตั้งแอร์ใหม่กับทางร้านเท่านั้นนะครับ ย้ำว่าติดตั้งแอร์ใหม่กับทางร้านเท่านั้นนะครับ ไม่รับซื้อแอร์มือสองนะครับ ไม่รับซื้อนะครับ รับเฉพาะ turn และติดตั้งกับเรานะครับ ก็นะครับตัวนี้เป็นเซ็นทรัลแอร์นะครับ เป็นแบรนด์คนไทยนะครับ ก็ท่อเดินยาวเลยนะครับ งานนี้นะครับ ลูกค้าเปลี่ยนมุมเลยนะครับ ฝั่งห้องเลยนะครับ ก็แอร์ที่จะทำงานได้ดีที่สุดนะครับ ติดห้องตามแนวยาวนะครับ ถ้าแอร์เป็นแอร์ wall type นะครับ หรือติดผนังนะครับนะเราไม่เกี่ยวกับค่าเสร็จ4ทิศทางนะครับ ก็ชุดบานแฟร์นะครับ วันนี้เบิกของใหม่มาก็ลองของหน่อยนะครับ ลืมเอาหัวมือหมุนออกนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ งานนี้ก็เทคโนโลยีก้าวหน้าไปนะครับ ก็นี่ครับใช้สว่านยิงเลยนะครับ ก็สวยๆครับงานนี้เครื่องไม้เครื่องมือก็เก่าแล้วนะครับ ผมเปิดร้านมาน่าจะรวม 10 กว่าปีแล้วนะครับ 45 ปีแล้วนะ ประมาณนี้นะครับ ก็นี่ครับสวยงามนะครับ อันนี้เป็นท่อ2หุ่นนะครับ ก็ท่านใดสนใจนะครับ เปลี่ยนเครื่องไม้เครื่องมือได้นะครับ ตามกำลังเลยนะครับ แต่ของเก่าก็ใช้ได้นะ ใช้ตั้งแต่รุ่นเก่าๆนะ300กว่าบาท แต่เครื่องมือใหม่เดี๋ยวนี้มันก็ไม่ได้แพงอะไรมากนะครับ เราก็ใช้ที่เหมาะสมนะครับถ้าใช้เวอร์ไปเองนะครับ เราจะไปหนักค่าแรงหนักเครื่องมือนะครับ ไม่ไหวนะครับ แบกทุนก็ช่วงนี้เศรษฐกิจนะครับพอเพียงนะ เศรษฐกิจต้องพยุงตัวนะครับ ก็รอยจ้ำรอยต่อนะครับ เราใช้ aero tape ปิดหมดนะครับ ส่วนด้านในนะครับมีการเชื่อมนะเพราะว่านะครับท่อเลย 4 เมตรนะครับตัวนี้ 7 เมตรครึ่งนะครับก็อยู่ในระยะที่นะครับเดินได้นะครับท่อน้ำยานะครับแล้วก็มีการเชื่อมรอยต่อนะครับก็กระจกนะครับส่องหล่อนะครับช่างเก่าช่างเก๋านะครับยังไงก็ถ้ามีกระจกติดไว้ก็สุดยอดเลยนะครับกันรั่ว 100% ก็เหมือนเดิมนะครับรอยจ้ำรอยท่ออินซูเลยท่อนะครับรอยท่ออะไรเราก็ใช้แอโรเทปเก็บงานนะครับไม่ให้น้ำหยดน้ำย้อยนะก็เป็นงานติดตั้งนะครับก็เดินท่อค่อนข้างยาวนิดนึงนะครับงานนี้ก็เรียบร้อยนะครับขอบคุณลูกค้าจากหนองแหวนนะครับอำเภอคีรีมาศจังหวัดสุโขทัยนะเป็นลูกค้าเก่านะครับเรียกใช้บริการร้านเรานะครับนี่ครับเรียบร้อยครับท่อยาวๆเลยนะครับงานนี้จบปริ้งนะครับท่านใดสนใจนะครับโทรเลยนะครับ 055-011799 หรือเบอร์ส่วนตัวผมนะครับ 084-493-2601 ช่างปูนะครับสุโขทัยยินดีให้บริการครับ